sủ khí to, sủ khí to, sủ khí to. Nếu chúng ta không được chuẩn hóa, chúng ta sẽ giải khí to, khí to. này, nó mới đẹp. Khó, cái nào khó Khí to. đi ูู m. ููียดูฟีอะดูฟีอะูีาวันนี้กิจกรรมที่เราได้เริ่มทำนะครับที่โรงเรียนบ้านละอันกุรอานเป็นการเริ่มต้นของการสอนการอ่านักุรอาน ให้กับพี่น้องมุสลิมนะครับทั้งผู้ใหญ่ที่เป็นมุสลิมเดิมแล้วก็เป็นมุสลิมใหม่นะครับก็คือการเริ่มต้นกับการเรียนชุดฝึกติลาวตีซึ่งเป็นการทบทวนในช่วงเดือนชาบานเพื่อที่จะเตรียมตัวกับการที่จะไปอ่านอัลกุรอานกันให้มีความสุขและก็ถูกต้องในเดือนรอมฎอนนะครับก็เป็นผลพวงมาจากการที่เราได้รับเงินบริจาคของท่านนะครับ ก็เป็นคองการแรกนะครับของการสร้างการอ่านอันกุรานให้ถูกต้องสําหรับผู้ใหญ่ซึ่งกิจกรรมเดียวกันนะครับแต่เป็นกลุ่มที่สองนะโรงเรียนบานละอันกุรานก,ก็คือจากการที่เราใช้ชีวิตอยู่ในซอยเดียวกันซอยหาไทยราช50นะครับเรามีเด็กกำพร้าซึ่งเป็นเด็กผู้หญิงนะครับ mm hmm. เขาก็ได้มาสนใจแล้วก็ให้ความสำคัญเรื่องข,ของอัลกุรอาน ก็เป็นการเริ่มต้นกับการที่จะติดกระดุมแรกของการเรียนรู้ในเรื่องของอักษรการออกเสียงเรื่องของตันยวิ์นะครับเพื่อเป็นการทบทวนเพราะว่าโรงเรียนบ้านอักษรการนั้นเราเปิดสอนให้กับทุกคนนะครับแล้วอยู่ในซอยเดียวกันเด็กก <c oughs> ำพร้าก็ได้ให้ความสนใจแล้วก็มีการศึกษาตรงนี้นะครับและโดยความเป็นเด็กเนี่ย ในอนาคตต่อไปเขาก็จะต้องเติบโตขึ้นไปเป็นครูนะครับเราก็อยากให้โรงเรียนบ้านละกันกุรานนี้เป็นโรงเรียนที่สร้างบุคลากรที่จะเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นครูสอนที่เป็นมุสลิมะหรืออนาคตต่อไปก็จะเป็นฮาริซอ์ซึ่งเป็นมุสลิมะนะครับก็สองโครงการที่เราได้เริ่มต้นอนาคตต่อไปอินชาลอ์ะนะครับโครงการดีๆก็จะเกิดขึ้นอีกเช่นจะมีการ นำเสนอการพูดคุยในเรื่องของวิชาการศาสนาในวันอาทิตย์มีการเรียนเชิญนักวิชาการนะครับสลับกันเพื่อที่จะอะไรครับมาเติมเต็มหลังจากที่เราเรียนรู้อัลกุรอานก็จะมีในเรื่องของทัฟซีดในเรื่องของฮะดิษนะครับก็อาจจะเป็นวันอาทิตย์การเรียนสอนกุรอานเป็นวันเสาร์ในขณะที่เรามีอาคาร4ชั้นแต่เราเสร็จชั้นที่1แล้วก็ัมดุลิแล้ครับท่านผู้ชมพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านครับ โครงการของเรานั้นก็คือถ้าบ้านรักอันกุรอานอาคารชั้นที่สองเสร็จเราก็จะมีโครงการดีๆเกิดขึ้นนะครับเราจะมีโครงการของการเข้าค่ายมีโครงการของการที่จะเปิดสอนเสาร์อาทิตย์ให้กับเด็กที่สนใจในเรื่องของคาฟิซมีการเข้าค่ายของการสร้างเยาวชนกับการท่องจำกุรอ่านสิบวันหนึ่งยุสนะครับหรือเป็นการเข้าค่ายสองสัปดาห์สองยุสนะครับอินชาอัลลอฮ์ซึ่งเราเคยทำมาแล้วกับ เชคอาหรับที่เขาได้มาช่วยกับการที่จะเปิดสอนเปิดเข้าค่ายตรงนี้นะครับสถานที่เราพร้อมเราก็จะทําในสิ่งที่เป็นประโยชน์แล้วก็รับใช้ในเรื่องของอัลกุรานที่สําคัญในอนาคตต่อไปชั้นที่2ในเดือนรอมดอนเราคงจะเริ่มต้นกับการสร้างนะครับแล้วก็ชั้น3กับชั้น4ถ้าเสร็จโครงการเต็มรูปแบบของโรงเรียนบ้านอันกุรานและก็สมาคมฮาฟิสอัลกุรานก็คือเราจะมีการรับเด็กนักเรียนประจํา ซึ่งตรงนี้แหละที่จะเป็นหัวใจของโรงเรียนและของสมาคมก็คือเราจะรับเด็กนักเรียนที่เป็นเด็กที่อย่างน้อยต้องจบมัธยมต้นแล้วก็ถ้าจะรับจริงๆก็คือน่าจะเป็นมัธยมปลายนะครับรับสองสองวัยสองช่วงเหตุผลที่เราจะรับมัธยมปลายเด็กอายุประมาณ17หรือ18ก็คือเราจะใช้หลักสูตร1ปีต้องจบ30ยุสแล้วเมื่อจบ30ยุสเขาจะต้องฝึกเป็นครูที่จะไปรับใช้ ในชุมชนหรือโรงเรียนหรือองค์กรที่ต้องการครูสอนกุรานให้ไปอยู่ไปฝึกตรงนั้นอีกหนึ่งปีเมื่อเขาจบสองปีเราจะมีการยื่นขอทุนมีการมอบชาดแล้วก็ขอทุนเรียนต่างประเทศแล้วก็ถ้าอัลลอฮ์ให้เขาได้ไปเป็นนักศึกษาต่างประเทศเขาก็จะมีอัลกุราน30ยุสอยู่ในความทรงจำไปเรียนอะไรเ็าจะต่อยอดได้ในเรื่องของศาสนาถ้าอัลลอฮ์ฮิดายะให้เขา กับการที่จะเกิดเนื้อคู่ในชุมชนหรือหมู่บ้านจังหวัดที่เขาไปสอนอยู่เขาก็จะได้เป็นบุคคลที่จะได้ไปช่วยสังคมตรงนั้นอันนี้คือหัวใจของโรงเรียนบ้านอัุรานที่บอกว่าเราจะมีการรับนักเรียนนะครับที่อายุ18จบม .6 เพื่อที่เขาจะได้เป็นคนที่ใช้หลักสูตร1ปีนะครับและอนาคตอินชาอัลลอฮ์เราจะมีโครงการก็คือจัดทดสอบ กิจกรรมก็คือจัดทดสอบฮาฟิซอันกุรานสามสิบยุสที่เนี่ยครับที่นั่งอยู่ตรงห้องนี้นะครับไม่ว่าจะสามสิบยุสไม่ว่าจะเป็นการเข้าค่ายในเรื่องของพัฒนาบุคลิกของบุคคลที่เป็นนักฮาฟิซที่จะไปทดสอบต่างประเทศนะครับแล้วก็มีการเชิญเชคเชิญผู้รู้กับการที่จะมามีการสอบสอนเพื่อที่จะให้สนัดในเรื่องของการเรียนการสอนที่มีการรับอิยาซะ การได้รับการสายได้งานถึงท่านรสูรุลรรลอฮณ์รสลอฮัวะลียะสัลลลมในเรื่องของการอา่านอนาคตที่นี่ถ้าอาคารเราพร้อมที่ของเราพร้อมนะครับเราก็จะดําเนินการในตรงนี้นะครับขอดุอาและที่สําคัญที่สุดก็คือว่าตอนนี้เรามีงบประมาณสร้างอินช่าล้อชั้นที่สองเสร็จเรายังอยู่ค้างที่ชั้นที่สามและชั้นที่สี่แต่เราก็จะทําคู่กันเดินไปด้วยกันก็คืออาคารชั้นไหนเสร็จเราทํากิจกรรมตรงที่ใช้ได้ แล้วถ้าเรามีเงินสนับสนุนผู้ชมพี่น้องที่มีจิตศรัทธาร่วมทําบุญเราก็จะเดินต่อแล้วก็ถ้าเสร็จสี่ชั้นตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์เป็นสมาคมเป็นโรงเรียนที่จะรับใช้อาลุ่กุรอาดเป็นสถานที่จะรับดูแลในเรื่องของอันกุรอานนะครับอินชัลนะหรอขอตอาครับแล้วก็อยากากุมลลอยคอยดังยาซะขอบคุณทุกท่านที่เริ่มต้นกับการช่วยเหลือตั้งแต่การถมที่ดิน จนกระทั่งมาถึงวันนี้ถ้ามีโอกาสนะครับเชิญชวนมาร่วมติดตามชมนะครับในเพจของสมาคมฟาฟิทอนคุณอ่านแล้วก็ช่วยเหลือกันมาเยี่ยมมาชมกันมาพูดคุยกันมีอะไรที่แนะนำได้นะครับก็ขอรับส่งตอบแทนความดีให้กับทุกท่านครับวัสซาลามุอะลัยกุมวลาหมรามตุลลอฮ์วะบเรอกาตุ ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم اانذرتهم ام لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى ابصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم